บ่วงหน่อยเขาทำงานนะครับ บ่วงหน่อยทำงานแล้ว บ่พลาดครับไม้นี่ หนูใหญ่ครับ หนูใหญ่ใส่สวยอู้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่แง่ตัวนี้ อย่าขาดเด้อล่ะ อุ่นโดดสวบห้อง นี่ ปืด ว่าเป็น จนฟ้อนครับ เออ ปืดหนูนี่ เออ ว้าว สองตัว สองตัวใหญ่ๆ หมานครับหมาน สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับผมกายชมทุ่งครับผม จากช่องชมทุ่ง Channel ครับ วันนี้ก็พามาเลาะหนองครับ หาดักหนูใส่บ่วงครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้หนาวแห้งครับ หาแนวไปปิ้งกินง่ายก่อนครับ คือบ่ นี่ครับมาเลาะใส่ตีนหนองเลยครับ มีขวยอยู่ครับ เรียกสิมีทางดีบ่มีครับ ลองมาใส่เบิ่งครับทางนี้ สิมีหนูบ่ครับ นี่ครับ บ่วงเขาก็เฮ็ด กลมๆจักหน่อย เป็นใหญ่ๆลองเบิ่งครับ เพื่อมันเข้า นี่ บ่วงเฮ็ดใหม่ครับ นี่ครับขวย ช่วงนี้เขาขาดนาเบิดครับเฮ็ดนา น้ำให้น้ำบ่มีหม้องใส่แล้วครับ นี่หูมันครับ รูรู พี่ครับทาง ทางบัดลอดไป เป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวพี่เบิ่งครับ พี่ครับทาง ดักหนีเลยครับ ลองเบิ่ง ใกล้ๆขวยลองเบิ่งกันนะ คือบ่ครับ ปึ๊บ เอาห่างจากพื้นน้อยหนึ่งครับ บ่ต้องเอาติดพื้น นี่ครับ ทางสวยๆครับ หน้า หน้าปากเลยครับนี่ คือบ่ครับ พู้นครับ ทางอยู่ข้างล่างครับ บ่ได้หม่นไป คือบ่หมายนี่ แต่ว่าบ่ บ่เห็นรอยคนใส่ครับ บ่มีหมายคนใส่ แปลว่าคนบ่ค่อยได้มาใส่ทางนี้ครับ สิได้ไปปิ้งบ่โตบ่ครับ ช่วงนี้ยามมื้อเช้าหนาวแรงครับ สิบสองสิบสามองศาครับ เลยคิดอยากปิ้งหนูครับ เอาไปปิ้งจักโตนี่นะครับ บ่หลายครับ <laughs> บ่วงก็เอามา สามสิบหลังครับ มีทางใส่บ่ นี่ ไปซุหม้องเลยครับ หนูหนองนี่ แล้วแต่มันสิไปทางใดครับ มันบ่คือ ใส่นำไร่นาช่วงข้าวครับ ช่วงข้าวใส่ง่ายครับ นี่ครับ คันมานี่ก็ แล่นมานี่ครับนี่ เข้านี่ปั๊บ คันมีหนูนะครับ สิเป็นจั่งใดครับ บ่ค่อยมีรอยคนใส่นี่ อู้มีฮอดขี้ครับน่ะ ต้องดักนี่คือกันครับ ดักจุ่มๆกันนี่ครับ <laughs> เอาตัวเดียวพอได้ปิ้งครับ <laughs> เห็นกล้วยครับ นำเลยครับ เอาให้มันได้เลยครับ กล้วยนี่ ใส่จุ่มไว้ ไปทางใดก็ต้องถูกนะครับ คันบ่โดดข้ามบ่วงเราครับ นี่ ต้องก้มงามหลายก็ได้ครับ เดี๋ยวค่ำก่อน ปึ๊บ นี่ พอดีครับนี่ครับ หอยเอาหอยกันมากินครับ นี่นี่นี่ นี่ครับนี่มีขี่บ้างครับ ไปครับมัน นี่แหละครับห้องก็สิเลาะใส่ไปน้ำมันนี่แหละครับ นำทาง อ่าเลาะใส่ น้ำขางนั่นสินะครับ น้ำขางหนองอันนี้หนองเบิดได้ครับ น้ำยังบ่ได้ลดมาเลยครับนี่ครับใส่ไปน้ำปลาไม้ลาบไปสิแหละ สิคือบ่ สิเป็นแต่มีทางอยู่นะครับแต่ว่าควายหนูสิมีบ่ครับ ครับมื้อเช้าจะมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิจู้จาดบ่ครับไม้นี่สิเป็นจังได สิได้พอไปปิ้งกินเช้าบ่ครับมื้อ ครับเจอกันมื้อเช้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากเราดักหนูใส่บ่วงไว้เมื่อวานครับ วันนี้เรามายามครับผมสิหมานบ่ครับ จูจาดบ่ครับไม้นี่ นี่ครับไม้หนองเขาครับ เขาก็ใส่ไปนี่นะครับ ใส่บ่กี่หลังครับ มีหนูบ่ตัว นี่ครับหลังแรก หลังแรกบ่ต่ำ หลังแรกบ่หมานแล้ว หลังที่สอง หลังที่สอง บ่มีหยัง หลังที่สอง อยู่ไสน้อหลังนี่ บ่มีครับ บ่มีฮอดหนูแล่น อันนี้ก็บ่มี อันนี้ก็บ่มีครับ <laughs> ห่วย อันนี้คือเป็นมุนๆอยู่ครับฮึ มาแล้วครับ มาแล้ว มาอยู่มันก็เป็นมุนๆครับ เห็นไหมครับ นี่ หนู คือเป็นมุนๆ แต่หลักบ่วงเขาถอนครับ มาแล้วมาแล้วตัวนึง หากระสอบใส่กันนะครับ ใส่ละกระสอบเขา เฮ้ย แต้มแรกครับ ว่าอยู่เป็นมุนๆครับ เนี่ย หางหนูนี่เลยครับ คือมันบ่ห่องบ่หึง อย่างมันขาดอันนี้ครับ บ่วงหน่อยเขาทำงานนะครับ บ่วงหน่อยทำงานแล้ว บ่พลาดครับหมายนี้ หนูใหญ่ครับ หนูใหญ่ใส่สวย บ่มีเสียงฮ้องบ่กิ๊กครับ ใส่ที่สวยครับ งามอยู่ครับใส่นี่ มามาแล้วครับแต้มนึง บ่ปลดครับ ครับผมเอาแนววัดสอ มาแต้มแรก สี่ได้ไหม มาแล้วมื้อนี้ หลังนี้ก็คือสิบ่ได้แล้วครับ หลังนั้นโดนแล้ว ได้ละ ไปฮะ ย่างต่อครับ ย่างต่อย่างต่อ บ่วงใส่นี่ไว้ก่อนครับใส่ก็บ่เบิดเด้อครับนี่ ยังเหลือหลักหนึ่งอยู่ จักแนวใด ไปครับ ยาวต่อเฮา มีบ่ มีบ่ ต้องหาแนวมัดแล้วเฮาครับ ได้ล่ะ ไม่มีครับนี่ บ่มี เอาใส่ลังเดียวมันบ่ นี่ครับมันส่วนมาก มันสิอยู่ใต้นี่ หนูมันสิอยู่ใต้หู ใต้ บ่มีหยัง <laughs> ขี้ร้ายนะครับ บ่มีอันนี้ นี่ก็บ่มีครับ หนูบ่ฮ้องเลย ว่ามันบ่ได้ทางนั้น อันนี้เขาใส่ไปสองหลังครับ ลองเบิ่งซื่อๆ ขามมาฟังนี่ <laughs> ทางหนูหลายอยู่ครับ มันลงแต่มันเปิดแล้วต้นแหนมันสิลงทางมันสิตื่นครับ ได้เหรอ บ่มีครับ หนาวครับยามเช้า บ่มี แต่ว่าพอได้ปิ้งแล้วครับ ว่าสิเอาตัวเดียว ได้ตัวเดียวอีหลีบ่ครับ ถ้าสร้างว่าเนี่ย ไปครับ ใส่ทางบุญ ใส่ไปฮอดหันแล้ว ใกล้ๆ มันค่ำก่อนครับ มันหกบัดนี้ หาทางบ่พ้อ เดี๋ยวมื้อนี้จั่งมาใส่ต่อไปอีกครับ เดี๋ยวหาแนวมัดกระสอบข้างหนึ่งครับผม มาครับมัน นี่เขาหลักบ่วงมัดครับ <laughs> เอาวางไว้นี่ก่อนครับ บ่มีแนวมัด เสือกก็บ่ได้มาครับ คือบ่ นี่ครับ มองเข้าใจจุ่มๆกัน นี่ว่าตัวบ่ บ่มีทางนี้ จักอยู่ไสเด้ครับมัน บ่วงมันหลักน้อย ทางผู้นี้ใส่บ่ <coughs> ไม่มี บ่มีครับ เป็นตาแล่นเนี่ยครับนี่ มีฮอดขวยครับมื้อนี้ หม้องหั้นบ่มีขวยเดะยังได้ตัว ใส่จุ่มกันบาดนี้ <laughs> เอื้อนย้าน เห็นบ่วงย้านครับ ได้ล่ะ เอ้า เป็นได้มีก็บ่มีครับ มีเขาใส่ไปใส่ บ่มีครับ ยังซื่อลืออยู่ บ่วงยังซื่อลืออยู่ครับ ได้ล่ะ ตัวนี้ นี่ก็บ่มีหยัง เอาไว้นี่ก่อนครับกระสอบ ไม่มีเขาได้ใส่บ่ครับ นี่ใส่บ่ นี่ครับขวยนี่ บ่มีตู่เสย บ่แล่นครับ ไหนล่ะ เออเออ นี่ก็บ่แล่นครับ อันนี้ก็ไม่มีครับ นี่ยังคือเก่าอยู่ <laughs> ยังกลมคือเก่าอยู่ อันนี้เขาใส่ไปใส่ คันบ่หมายนี่ เรียบร้อยเลยนะครับคันบ่หมาย บ่วงรักหน่อยๆ คันเพิ่นใส่เพิ่นทาสีไปว่าเหมือน เห็นง่าย หลักยาว เข้านี่ครับ นี่ห้อยครับ <laughs> มาอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เป็นมุนๆ นี่ครับหนูบุกใหญ่อีกแล้ว นี่ เจอสองแล้วครับ มาแล้วแต้มสองแล้ว คืออยู่ครับไม้นี่ สองสอง รุ่น ว่ามันรุ่นซ้ำๆกันครับ มาแล้วแต้มสอง ตอนหนึ่งหกครับแถวนี้ ใช่ล่ะ ตรงไหนครับ <laughs> ตรงไหนโอ้ย ใช่ล่ะ อื้อห้องสี่ตัว อู้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่แฮะตัวนี้ อย่าขาดเด้อล่ะ หุ่นโดดสวบฮะ นี่ ปืด ว่ามัน จนฟ้อนครับ เออ ปืดหนูนี่ไง เออ ว้าด โมเมนต์ สามสี่ขีดหรอครับ หรือเคิงรู้เหมือนครับนี่ <laughs> ว่าเป็นหนูเลี้ยงครับ งามแฮงครับตัวนี้ ปื๊ด ปีนี้เพิ่งได้หนูใหญ่เนี่ยครับ ใส่อยู่ไฮ่นายังบ่อ้วนกว่านี้ครับ เอานี่เปิดจังได <laughs> เอาลวดเกี่ยวไว้ครับ หมานแล้ว หมายนี่ บ่ผิดหวังอีหลีครับ บ่มี คนใส่ครับ ส่วนมากเขามายิงกับหมาย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ อึ๊บ เรียบร้อย แต้มสองแล้ว หาเกียร์ใหม่ปัดก่อนนะ <laughs> มาแล้วแต้มสอง สี่นะครับ อากาศหนาวๆว่าได้ปิ้งครับ อากาศหนาวๆ ตอนรับลมหนาวครับ สองแต้ม วันนี้ครับ ไปต่อครับ สิเบิดลมแล้วครับ ออกอีกแล้ว <laughs> ไม้ แถวนี้ก็สิบ่ได้แล้วครับ อันจุ่มเดียวกัน หกบ่ครับ เออเออ ผีมีแต่ขวยหนูเนี่ยครับ มองใดบ่มีขวยนี่ อันนี้ก็มุนมุน มุนเนี่ย มุนเจ้าของเปิดเบิ่งเลยว่า <laughs> เอ้า อยู่ไสน้อ พุด อึ๊บ อันนี้เขาเอาเลยครับ นะเกือบ เรียบร้อยครับ เบิดแล้วครับ นี่ได้สองแต้มครับผม แม่นบ่ครับ แม่นเบิดแล้วล่ะ นี่ได้สองแต้มครับผม คุ้มค่าอยู่ครับ สามสิบหลังครับ สามสิบหลังเหลืออยู่หลังหนึ่งครับ ได้ยี่สิบเก้าหลัง นี่หนูสองตัวครับ ได้เบิ่ง ทางนี้เขาได้ใส่แบบ บ่มีครับ เดี๋ยวมื้อแลงเขามา ซ้ำนี่ครับ เดี๋ยวมาไล่ไปนี่ครับ ลองเบิ่ง เรือนั่นแม่นเจ้าใส่บ่ครับ ไปครับ มื้อนี้เรา ได้สองตัว ผลงานมื้อนี้ ผลงานวันนี้ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ ตัวตัวนั้นใหญ่แฮงครับ ปีนี้เพิ่งเพิ่งพ่อหนูใหญ่ นะครับ กัดกันอีก สองตัว สองตัวใหญ่ๆ หมานครับหมาน ครับ ไม้นี่ก็ได้สองตัวครับผม ครับ คลิปนี้ได้ซ้ำนี่แหละครับเพราะได้ปิ้งอยู่ครับ ได้ปิ้งหลายมืออยู่ครับ อิ่ม สามคนครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลุ้นนำกันไหมครับ ว่าสิหมานบ่ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ